เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าผู้หญิงก็ต้องคู่กับความสวย ยิ่งถ้าเป็นดาราแล้ว ยิ่งต้องดูแลรูปร่างตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในโหมดคุณแม่ก็ต้องคงคอนเซปต์สวยเป๊ะอยู่ตลอดเวลา สวัสดีครับ วันนี้ 108Story ได้รวม 10 ดาราคุณแม่ ลูก 2 ลูก 3 ลูก 4 แต่ก็ยังคงหุ่นดีเป๊ะหน้าสวยปัง มาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีดาราคุณแม่คนไหนกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คุณแม่ซุปตาอย่างชมพู่อารยา คุณแม่ของฝาแฝดขวัญใจแฟนๆอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุ ที่ไม่ว่าจะแต่งลุคไหนก็ดูสวยเลิศไปซะหมด มาที่คุณแม่คนสวยอย่างแม่เนยโชติกา ที่ถึงแม้แม่เนยนั้นจะเพิ่งคลอดลูกคนที่2อย่างน้องละลินมาไม่กี่เดือน แต่คุณแม่คนสวยก็กลับมาหุ่นดีหุ่นเข้าที่ไวมาก ซึ่งคุณแม่เนยนั้นมักจะใส่สเตย์เพื่อช่วยกระชับหน้าท้องนั่นเองครับ ต่อที่คุณแม่ไซส์มินิอย่างแม่กุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ อีกหนึ่งคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกคนที่2อย่างน้องเป่าเปมาได้ไม่กี่เดือน แต่คุณแม่กุ๊บกิ๊บก็พร้อมอวดหน้าท้องแบนราบ ซึ่งหลังคลอดเธอก็ใช้วิธีอยู่ไฟถึง 14 วัน ทำให้หุ่นเข้าที่เร็วมากนั่นเอง ถัดมาที่คุณแม่ลูกสองอย่างแม่เอ๋พรทิพย์ นับว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่หุ่นสวยเป๊ะมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แม้กระทั่งลูกชาย2คนเริ่มโตแล้ว แต่ก็ยังหุ่นดีไม่มีเปลี่ยน ถัดมาที่คุณแม่ลูกสองอย่างแม่ลีเดีย ศรัณย์รัชต์ คุณแม่ลูกสองของน้องดีแลนและน้องเดมี่ ซึ่งเธอก็เป็นคนแรกๆที่เปิดมิติใหม่ในการออกกำลังกายระหว่างตั้งครรภ์ แถมยังเป็นคุณแม่ที่ดูแลรักษารูปร่างได้ดีมากอีกด้วย มาต่อกันที่คุณแม่ลูกสี่อย่างแม่พลอยชิดจันทร์ ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกสี่แล้วก็ตาม แต่คุณแม่พลอยนั้นก็ยังสวยหุ่นก็ยังเป๊ะเวอร์ ไม่มีส่วนเกินให้เห็นแม้แต่นิดเดียว มาที่คุณแม่คนสวยเซ็กซี่สตาร์ในตำนานอย่างแม่เป้ยปานวาด ที่ถึงแม้ตอนนี้จะกลายเป็นคุณแม่ลูกสองของน้องโปรดและน้องปาลินแล้ว แต่ความสวยและเซ็กซี่ของคุณแม่เป้ยนั้นก็ไม่ลดลงเลย เพราะแม่เป้ยนั้นดูแลตัวเองดีมากๆ จึงทำให้รูปร่างของเธอนั้นแทบไม่เปลี่ยนไปเลยจากสมัยก่อน แถมผิวพรรณยังใส หน้าเด็กตลอดกาลอีกด้วย ถัดมาที่คุณแม่อดีตดาราสาวเซ็กซี่ตัวท็อปอย่างแม่กระแต ศุภักษร ที่ถึงแม้ตอนนี้จะกลายเป็นคุณแม่ลูกสองของน้องเจ้าขาและน้องเจ้าคุณแล้ว แต่ก็ยังคงความสวยหุ่นดีเป๊ะเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลย ต่อกันที่คุณแม่หนึ่งในแก๊งนางฟ้าอย่างแม่พอลล่าเทเลอร์ ที่ถึงแม้ตอนนี้จะกลายเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วก็ตาม แต่สังเกตได้เลยว่าคุณแม่พอลล่าก็ยังคงครองหุ่นแซบเอาไว้ได้ดีอยู่เสมอ ปิดท้ายกันที่คุณแม่เพชร นาระ คุณแม่ลูกสองของน้องชาวีและน้องนาวาน ซึ่งก่อนหน้านี้คุณแม่เพชรนั้นก็เคยมีหุ่นไซส์ L มาก่อน แต่ตอนนี้คุณแม่เพชรก็กลับมามีหุ่นสวยแซ่บเหมือนเดิม ยังกับไม่เคยมีลูกมาก่อน ด้วยเคล็ดลับเน้นปรับการกินเป็นหลัก และออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อนั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ